สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้จะมาพยากรณ์คนราศีเมถุนในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นเดือนที่สองนั่นเองนะครับ ช่วงวาเลนไทน์หรืออ่าช่วงเดือนแห่งความรักนั่นเองนะครับ จะส่งผลกระทบนะครับ อย่างไรกับคนเมถุนบ้างนะครับ จะโชคดีหรือมีสิ่งร้ายๆมาเบียนบ่อนเราหรือเปล่า เรามาติดตามรับฟังกันเลยครับก่อนอื่นสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ด้วยการแอดไลน์ดีมาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องและก็ด้านล่างของคำอธิบายใต้คลิป โพสต์ไว้แล้วสามารถแอดไลน์ดีมาถามค่าครูได้ครับ เรามาฟังคำพยากรณ์นะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนแห่งความรักหรือช่วงวาเลนไทน์กันเลยครับ โดยภาพรวมนะครับ มีการโคจรย้ายราศีทั้งหมด สาม ดวงน้อยมากๆเลยนะครับ ได้แก่ดาวอาทิตย์ ศุกร์ และอังคารครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำราศีเกิดนะครับ หรือดาววาสนาของเราเลยคือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยโคจรอยู่ในราศีมังกรนะครับ เกาะกลุ่มกับดาวทั้งหมด ห้า ดวง เนื่องจากมีการชุมนุมกันเนาะในราศีมังกรตั้งแต่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ได้แก่ดาวพฤหัสเสาร์พุธ ศุกร์นะครับ อาทิตย์ ทีนี้ เดือนกุมภาพันธ์นี้ดาวอาทิตย์กับดาวศุกร์นะครับ จะมีการโคจรเคลื่อนย้ายราศีเข้าสู่ราศีกุมนะครับ เดี๋ยวไปฟังคำพยากรณ์ล่วงหน้าอีกครั้งหนึ่ง เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวก่อนนะครับ ดาวพุธเนี่ยก็จะเกาะกลุ่มกับดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์นะครับ สามดวงก็กลายเป็นว่าพุธพฤหัสคู่วิอาคู่ความรู้นะครับ คู่ครู คู่การศึกษา หมายความว่าตัวเราเนี่ยนะครับ ฉลาดคิดฉลาดทำ แต่อยู่ในภพมรณะนะครับ หมายความว่าปัญหาใดๆก็ตาม ถ้าเกิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ สามารถแก้ไขได้ด้วยสติปัญญาและด้วยชาญฉลาด อันนี้อยู่ที่ตัวเราเลยนะครับ ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่รอบคอบมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกหรือเปล่า หมายถึงตั้งแต่เด็กนะครับ เป็นคนที่ทำอะไรจุกคิดอยู่เสมอหรือเปล่า มีสติหรือเปล่า ใครที่เป็นคนที่ดาวพุธด้อยก็สติเนี่ยจะลุ่มๆดอนๆหน่อย หมายความว่ามักจะเผลอไผลในการทำอะไรแล้วไม่ยั้งคิดเกิดผลเสียหายตามมาบ่อยครั้งนะครับ ต้องระวังตรงจุดนี้ แต่ถ้าเปิดมีดาวพุธที่ดีในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าโอเค อยู่รอดปลอดภัย เพราะเป็นคนที่ขี้ระแวงไว้ก่อนนะครับ ทำอะไรก็มักจะไม่หุนหันพลันแล่นอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นอยู่ในเรือนเสาที่เป็นเกษตรกลุ่มแบบนี้นะครับ หมายความว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไปสองปีครึ่ง อยู่ในภพมรณะเนี่ย หมายความว่าตัวเราทำอะไร คือต้องเข้าใจเท้าความไปก่อนว่าพื้นวาสนาของคุณเป็นคนราศีธาตุลม ปลายธาตุหมายถึงความแน่นอนไม่มีเลยนะครับ เป็นคนที่ลังเลรวนเรธาตุลมไง หมายถึงว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้อยู่ที่อารมณ์เลย ดังนั้นเนี่ย คุณจะยึดติดกับอารมณ์เป็นหลัก หมายความว่าสถานการณ์อยู่เฉพาะหน้าเนี่ยดี คุณก็จะกลายเป็นว่าโอเค แบบ ไม่ได้รู้เหนือรู้ใต้นะครับ รีบทำด้วยความรีบร้อนด่วนได้ ก็อาจจะตกหล่นรายละเอียดหรือตกหล่นสิ่งที่เขาเรียกว่าคว้าเอาสิ่งที่ไม่ดีมานะครับ กลายเป็นว่าเหมือนกับน้ำขึ้นให้รีบตัก แต่ไม่ได้ขึ้น อยู่กับทุกครั้งที่จะดีเสมอไป น้ำนั้นมีพิษมีขุ่นสกปรกหรือเปล่า กลายเป็นว่าเราได้นะ ได้ของไม่ดีมา ได้ของมีตำหนิ อย่างน้อยข้อดีคือข้อ ข้อเสียคือสิ่งที่เราได้มาคือมีตำหนิ แต่ข้อที่ร้ายแรงที่สุดคือได้มาแล้วมีผลเสียหายตามมานะครับ ระยะยาวเนี่ยแหละ เพราะว่าอะไร มรณะไง อย่าลืมว่ามรณะจะติดตัวคุณไปสองปีครึ่งจากนี้นะครับ เพราะดาวมันไปชุมนุมกันในราศีมรณะไง อันนี้เราต้องเข้าใจว่าโอ้ยอาจารย์มันจะแบบ สองปีครึ่งเยอะมากนะ มันไม่ มันไม่ มันไม่เสมอไป เพราะดาวพฤหัสบดีจะหนีแล้วนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมอีกสองเดือนทนเอานะครับ พยายามอยู่เฉยๆ อย่าทำตัว คืออย่างนี้ผมเข้าใจนะว่า ผมพูดไปเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไปกล่าวหานะครับว่า แต่หมายว่าเตือนนะว่าอย่าทำตัวเองให้เดือดร้อน หรืออย่าไป วุ่นวายกับคนอื่นให้มาก เพราะไม่งั้นเรื่องผลเสียหายจะตามมานะครับ เพราะว่ามันเป็นเพราะปัตตนิไง ปัตตนิหมายถึงเพศตรงข้าม หมายถึงศัตรู หมายถึง คู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาเนี่ย พวกเนี้ยจะทำผิดเราทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยหมายถึงคนที่อยู่ตรงหน้าเราทั้งหมดนะครับ หมายถึงคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องหรือครอบครัวเราเนี่ย จะเป็นพิษกับตัวคุณ หมายความว่าเป็นมรณะ หมายถึงความ เสียหาย การโศกเศร้าเสียใจจะต้อง มี คือความสัมพันธ์ทุกอย่างจะ ระส่ำระสายถึงขั้นแตกแยกเลิกราหย่าร้างนะครับ ทั้งหมดเลยอยู่ที่ อยู่ที่พฤติกรรมของเรานะ อืม แต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะเสียหมดนะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า มันอยู่พฤติกรรมของเรา ถ้าเรารู้แล้วเรา ลดความอ่าเขาเรียกว่าอะไร อัตตาตัวตนลงนะครับ แล้วพยายามมองโลกในแง่บวก แล้วก็พยายามทำอะไรอลุ่มอร่วยนะครับ พยายามผ่อนหนักผ่อนเบาเนี่ย ทุกอย่างก็จะดีขึ้น พมรณะก็จะไม่ทำร้ายเรานะครับ เราก็จะ คือมันแรงไง มันเป็นเกษตรมันแรง มันทำให้ตัวเราเองเนี่ย จะต้องเกิดเรื่องแน่นอน แต่อยู่ที่ว่าเรามีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วหรือเปล่า ถ้าแก้ได้ทันมันก็คือจบมันก็คือโอเค แล้วก็กลายเป็นว่าทุกแป๊บๆแล้วมันก็หายไปนะครับ เหมือนมดกัดอย่างเงี้ย มันไม่ได้เจ็บทุกครั้งไป ไม่ได้รุนแรงทุกครั้งไป เพราะอย่าลืมว่า สองปีครึ่งที่ดาวเสาร์อยู่เนี่ย มันไม่ได้แปลว่ามันจะ ร้ายไปซะสองปีครึ่งเลยนะ มันหมายความว่าอยู่ที่ดาวทำมุม อย่างเช่นดาวพฤหัสบดีเนี่ย หมายถึงความสัมพันธ์ทั้งหลายเนี่ย มากุมอยู่ด้วย แปลว่ามันระส่ำระสาย แต่อยู่ที่ว่ามันจะแตกหักหรือไม่อยู่ที่ตัวเรานะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราไม่ไปกระตุ้นมันด้วยการกระทำเนี่ย มันก็จะไม่เกิด อยากให้คนเมถุนมองอย่างนี้นะครับว่า คือให้ยาแรงเลยนะครับ หมายถึงว่า ตัวเราต้องเข้าใจตัวเองก่อนนะครับถ้ามรณะแข็งแบบนี้เพราะว่ามันค่อนข้างยาวนานไงเอออันนี้ต้องต้องโฟกัสตรงนี้ก่อนว่าเราพยายามโฟกัสปัจจุบันอย่าเพิ่งไปคิดถึงอนาคตอย่าเพิ่งย้อนอดีตในสิ่งที่มันผ่านไปแล้วอดีตคือผลที่มันผ่านมาแล้วแก้ไขไม่ได้เราแก้ไขได้แค่ปัจจุบันนะครับปัจจุบันเป็นตัวสำคัญที่สุดเราต้องโฟกัสปัจจุบันอนาคตยังมาไม่ถึงเป็นสิ่งที่มัน ลวนเลแปรปรวนไม่สามารถคาดเดาหรือไม่สามารถ ให้มันตายตัวได้แต่เราสามารถอารุ่มอร่วย ในในผล ภายภาคหน้าได้หมายความว่าอนาคตเนี่ยเราสร้างได้เพราะว่ามันเป็นคือสิ่งไม่แน่นอนไงถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันดูเหมือนร้ายแต่เมื่อถึงเวลาจริงๆเราแก้ไขได้กลายเป็นว่าผลนั้นจะไม่เกิดดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งตีโพยตีพายอย่าเพิ่ง คือศาสตร์โหราศาสตร์เนี่ยมันเป็นศาสตร์หนึ่งที่มีคุณอนันต์แต่ก็มีโทษมหันต์ตรงที่ว่า หลายคนเนี่ยเป็นกระต่ายตื่นตูม หลายคนเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเรื่องยังไม่เกิดเลยโวยวายแล้วว่าเฮ้ยดาวเสาร์มันอย่างงู้นอย่างนี้มันอย่างนั้นคืออย่าพึ่งครับมันยังไม่เกิดเรื่องอะไรใจเย็นๆเพราะไม่งั้นคุณจะทุกข์ระยะยาวเพราะเราเนี่ยเอาใจไปไว้อนาคตแล้วหมายถึงว่าเรื่องยังไม่เกิดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยอยู่ปัจจุบันก่อนนะครับถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นเราก็ดำเนินเรื่องไปปกติแค่ระวังในการกระทำทุกวันนี้ก็พอเราโฟกัสปัจจุบันเดินแต่ละก้าวเนี่ยให้มันด้วยความมั่นคงด้วยความที่เรา จะไม่ออกนอกเส้นทางนะครับอะไรแบบนี้นะครับพยายามตั้งกฎตั้งเกณฑ์กับตัวเองเนี่ยให้มากเพราะดาวเสาร์หมายถึงการอยู่ในระเบียบแบบแผนนะครับดาวพฤหัสบดีหมายถึงการจัดการหมายความว่าเราจัดการไทม์ไลน์ของเราก่อนว่าเราจะเดินทางแบบไหนนะครับเพื่อหลีกเลี่ยงไอ้สิ่งที่ร้ายๆจะมาเบียนบ่อนเราเนี่ยก็คือภพมรณะนี่แหละก็กลายเป็นว่า เราจะอยู่รอดปลอดภัย นะครับเราจะไม่เกิดผลเสียหายหรือผลเสียหายเกิดขึ้นก็จะเบาบางมากที่สุดแล้วเราก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยสติด้วยการออกแบบล่วงหน้าด้วยการที่ระแวดระวังการวางแผนล่วงหน้านี่แหละนะครับจะเป็นตัวที่ทำให้คุณนั้นรอดปลอดภัยและภพมรณะจะชิวๆไปเลยกลายเป็นว่าไม่เห็นจะเป็นไรเลยฉันก็ผ่านมาแล้วอะไรแบบนี้นะครับเพราะคนทุกคนก็ต้องผ่านภพมรณะแบบนี้เหมือนกันและดาวเสาร์จะให้โทษในลักษณะแตกต่างกันด้วยนะครับทีนี้เรามาดูในลักษณะของเดือนกุมภาพันธ์นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยดาวอาทิตย์จะมีการโคจรย้ายราศีดวงแรกนะครับในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาจากภพสหัชชะนะครับสหัชชะเนี่ยเข้าเรือนสุภะนะครับเห็นไหมดีละหมายถึงว่าอ่าแต่เป็นประเนาะก็ระมัดระวังตรงจุดนี้มีข้อดีข้อเสียนะครับ อ่า ดาวสหัชชะเนี่ยนะครับไปอยู่ในราศีกุมเนี่ยมันเป็นเรือนราหูนะครับต้องระมัดระวังตรงจุดนี้ตรงที่ว่าอ่าอย่าโดดเด่นนะครับ ในสังคมหมายถึงว่าการเข้าสังคมพยายาม เข้าให้น้อยที่สุดและก็อย่าทำตัวโดดเด่นในสังคมเพราะไม่งั้นเรื่องจะตามมาอย่าลืมว่ามรณะมันบีบบังคับเราอยู่ว่าจะเกิดเรื่องอยู่ตลอดเวลานะครับเหมือนมันขู่ไว้ตลอดเลยว่า อยู่เดินผิดทางอยู่ไม่รอบคอบเนี่ยอยู่จะเกิดผลเสียตามมาแน่นอนอะไรแบบเนี้ยดังนั้นดาวอาทิตย์เป็นประแปลว่าอย่าโดดเด่นเพราะไม่งั้นจะเกิดภัยเบื้องหลังนะครับหมายถึงคนทำอะไรจับจ้องเราอยู่เบื้องหลังอย่างน้อยสุดคือนินทาว่าร้าย แต่เสียมากที่สุดคือหมายถึงการล้มเก้าอี้การตกจากตำแหน่งการ เขาเรียกว่ามีถูกแทงข้างหลังถูกเป็นหนี้สินเป็นคดีความอะไรแบบนี้นะครับตามมาอันนี้ไม่ได้หมายว่าคนจะเกิดทุกอย่างนะแต่หมายถึงว่าอยู่ที่เราเนี่ยทำอะไรอยู่ อืมไม่ใช่แปลว่าคนทุกคนจะเป็นคดีความหมดไม่ใช่แต่อยู่ที่ว่าเราไปหยิบยืมเงินใครมาหรือเปล่าหรือเราให้ใครยืมเงินหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้คือมันต้องมีเหตุก่อนนะครับไม่ได้แปลว่าเราจะมีทั้งหมดแต่มันเป็นแค่คำพยากรณ์แบบว่ากว้างๆอยู่ที่ว่าใครจะเดินตกหลุมตรงนั้นเนี่ยหรือเข้าเรื่องไหนอะไรแบบนี้นะครับทีนี้ ดาวศุกร์นะครับจะมีการโคจรย้ายราศีนะครับตามมาวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ในเรือนราหูเนี่ยนะครับสลับเรือนไปเกษตรนะครับก็ถือว่ามีดีมีเสียเหมือนกันนะครับยังดีที่มีข้อดีมันหมายถึงว่าความเข้มแข็งขึ้นในอนาคตนะครับใน ในภพสุภาพหมายถึงความสำเร็จเนาะก็หมายความว่า มาจากภพวินาศด้วยนะก็หมายความว่า ถ้าเรา ทำอะไรด้วยความมีสติเนี่ยทุกอย่างก็จะเกิดความสำเร็จและไม่เกิดการพังทลายได้ง่ายนะครับหมายถึงการอยู่อย่างยืดยาวถาวรอะไรแบบนี้นะครับหรือมีปัญหาเกิดขึ้นปุ๊บเราวิ่งแก้ไข อ่ะผ่านพ้นไปได้อะไรแบบนี้ก็กลายเป็นว่าสิ่งเหล่านั้นก็จะอยู่กับเราอย่างถาวร อยู่พฤติกรรมของเราอย่างเดียวเลยครับว่าเป็นตัวตัดสินว่าสิ่งนั้นจะอยู่อย่างยืดยาวถาวรหรือมาแล้วจะต้องพังทลายเพราะมรณะนี่แหละเป็นตัวทำทั้งหมดเลยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยแค่มีสติรอบคอบเข้าไว้ทุกอย่างก็แก้ได้หมดแล้วไม่ต้อง อ่าไม่ต้องกังวลให้มากนะครับแล้วก็คือหมายถึงว่าทำปัจจุบันให้ดีที่สุดระมัดระวังในการก้าวเดินทุกย่างก้าวแค่นั้นเองอย่าไปโฟกัสกับอนาคตหรือโฟกัสกับอดีตนะครับเพราะว่ามันจะทำให้รกสมอง เปล่าๆเนาะทีนี้ดาวอังคารดวงสุดท้ายนะครับจะมีการโคจรย้ายราศี วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่อนปลายเดือนนะครับได้ตำแหน่งประและราชาโชค ดาวอังคารเนี่ยนะครับอยู่ในภพวินาศเนี่ยหมายถึงอารมณ์ของเราเมื่อไปกุมกับดาวราหูได้คู่ธาตุลมในภพวินาศหมายถึงว่ามีอำนาจในการทำลายล้างสูงเป็นลมมีพิษ ดังนั้นตัวเราเนี่ยเป็นลมอยู่แล้วนะครับมันเกิดลมเป็นพิษละอยู่เบื้องหลังหมายถึงการที่มีศัตรูเบื้องหลังมีการกระทำอะไรที่มักจะนำมาซึ่งความเสียหายในภายหลังพอมาจากภพลาภะด้วยหมายถึงว่า โชคดีตรงที่ว่ามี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 ดีมีเสีย ข้อดีหมายถึงว่าถ้าเราทำอะไรด้วยความที่ไม่ร้อนไม่แรงไม่เร็ว ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะดาวราหูแปลว่าความลุ่มหลงไง ถ้าเข้าด้วยความลุ่มหลง เข้าด้วยการที่ไม่ใช้สติ เข้าด้วยความร้อนแรงเร็ว เข้าด้วยความแบบว่ารีบร้อนด่วนได้เนี่ย ทุกอย่างจะพังทลายทั้งหมดนะครับ หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นจะอยู่อย่างไม่ทนไม่นาน แต่ถ้าเราใช้สติทุกอย่างก็จะอยู่ทนอยู่นาน เพราะมาจากลาภะด้วย หมายความว่าลาภะตัวนี้จะงอกเงย หมายความว่าถ้าเราใช้สติผลที่ได้จะยืนยาวถาวรนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เพราะได้ตำแหน่งราชาโชคด้วย ก็หมายความว่าตัวเราเนี่ยทำอะไรด้วยความขยันขันแข็ง ทำด้วยอะไรมุ่งมั่นพัฒนากลายเป็นว่าอยู่อย่างถาวร นี่คือความหมายของดาวอังคารราชาโชค ได้อะไรง่ายๆนะ ไม่ได้แบบว่าต้องเหนื่อยต้องยากต้องลำเค็ญเลยนะครับ หมายความว่าคือปกติอ่ะคนเมถุนเกิดมาเนี่ยมักได้อะไรง่ายๆ เพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรเร็ว แล้วเป็นดาวพุธเป็นดาวแห่งสติเนี่ย ถ้ามีสติทำอะไรด้วยความเร็วเนี่ยกลายเป็นว่าได้มากกว่าคนอื่น ได้ง่ายกว่าคนอื่น อะไรประมาณนี้ ดังนั้นเนี่ยใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ว่าคุณแต่ต้องใช้สติก่อนนะ เออ ต้องมีสตินำแค่นั้นเอง ถ้าคุณมีสตินำทำอะไรเร็วๆ ก็จะได้เยอะๆ ได้เร็วๆ กว่าคนอื่นชาวบ้าน แต่ถ้าหลุดสติก็คือหายนะมาเยือนเลย เพราะอยู่ในภพวินาศนะครับ หมายความว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะได้มาแล้วจะไม่คงทนถาวร ได้มาแล้วมันก็ต้องเป็นทุกขลาภไป เกิดความเสียใจเศร้าใจในภายหลังอะไรแบบเนี้ย แต่คือทุกอย่างง่ายมากด้วยการที่ทำอะไรด้วยการมีสติ อย่าร้อนอย่าแรงอย่าเร็วนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ดำเนินด้วยสติทุกอย่างก็จะแก้ไขได้ด้วยภพมรณะนั่นเองนะครับ ที่จะไม่ให้โทษให้ภัยเรานั่นเองนะครับ เราจะกลายเป็นคนดวงดีเลย สำหรับที่คนอื่นเขาไล่ไล่ไล่ไม่เป็นไร แต่เราดวงดีเพราะเรารู้เราแก้ไปแล้วอะไรแบบนี้นะครับ คนที่โชคดีคือคนที่ทำอะไรแล้วมีสตินั่นเองนะครับ ยังไงก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ด้วยดีในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้า อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคำพยากรณ์ในครั้งถัดไป ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ